สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องกะโป๋ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระ สะท้อนวิถีชาวบ้านพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ที่พาพี่น้องนะครับมาเบิ่ง สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับ สิเป็นอย่างนั้นตามเลยครับมื้อนี้นะครับบ่าวกะโป๋ เดินทาง มาทำภารกิจนะพี่น้อง พอดี ก็คือว่านะพี่น้อง คนมักยาเนาะคนมักสมุนไพรก็เลย สายตาเหลือบไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะพี่น้อง ซึ่งเป็น ต้นไม้ที่มีสรรพคุณทางยานะครับ ตัวนี้พี่น้อง เครือบักใหญ่เลย นะครับขึ้นพันกับต้นไม้อื่น บักใหญ่เลย นึกขึ้นได้ว่า ต้นนี้ก็มีอยู่ตัวไปอยู่ตัว ถ้าพี่น้องที่นำไปใส่เป็นสมุนไพรก็สิง่าย ก็เลยได้ นำเอาความรู้ตัวนี้นะครับ ความรู้ทางยานี่มาเผยแพร่ให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับผมครับต้นไม้ที่ว่านี่แล้วพี่น้องเด้อ อ่า ภาษาไทยเขาเอิ้น ต้นไส้ตันพะนะพี่น้อง นะครับต้นไส้ตันนี่ครับ เครือไส้ตัน เป็น เป็นหมู่ยอดแดงพี่น้อง เป็นประเภทยอดแดงนะครับ เป็นไม้เถาเครือที่ เลื่อยพันต้นไม้อื่นนะครับขึ้นพันต้นไม้อื่นอยู่นะครับ แต่ว่าเครือนี่ใหญ่พี่พี่น้อง บ้าวกับโปกหัวจะเห็นเนี่ยว่าเครือใส่ตันจังไดใหญ่แท้ <laughs> พี่ ในกำบ่หุ่ม นะครับ บางมองเขาก็เอิ้นต้นโมกเครือพี่น้อง บางมองเขาก็เอิ้นเครือใส่ไก่ นะครับ เป็นที่รู้จักกันก็คือเครือไส้ตันพี่น้อง มีใบเป็นใบประกอบนะครับขึ้นคู่กัน สีเขียวนะครับ มีรอยยักษ์เป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นสวยงามเลยพี่น้องในเบื้องเปียง ถ้าว่าเป็นยอดแดงพันธุ์นี่เป็นยอดแดง มันจะมียอดสีขาวอีกไอ อีกประเภทหนึ่งนะครับเครือใส่ตันที่กันแต่ว่ายอดสีขาวพี่น้อง ล่างหม่องก็เอิญโมกเครือล่างหม่องก็เอิญเครือใส่ไก่นะครับเป็นไม้เท้าเลื่อย เกาะพันธุ์ไม้อื่นอยู่นะครับมียอด สีแดงสีเขียวเอ้ยสีขาวก็มียอดขาวยอดแดงนะครับขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่ในตระกูลของไม้ ของเครือที่มียางสีขาว ถ้าเครือ ถ้าไม้เถามียางสีขาวนี่สีสีมี สีมีฝักนะพี่น้องในฝักนั่นที่มีเมล็ดแล้วก็มีในเมล็ดที่เป็นผู้ขาวๆนะครับปีเดี๋ยวนี้พระท่านถึงฤดูกาล ออกหน่วยออก ฝักของเรานะครับพี่น้อง นะครับหลายเลยพี่น้อง เต็มเลย นี่เขี้ยหนึ่ง ที่กอหนึ่งพันอยู่อุลุบุมอยู่ข้างใน นะครับมีสรรพคุณทางยาพี่น้อง สรรพคุณทางยาของ ของเล่านะครับก็คือ เราสิมี เราสิมีรสชาติฝาดได้พี่น้องไม้ตระกูลที่มียางนี่ อาการรสอาการไอ เขาเว้าผิดเว้าถือ รสฝาดของเหล้านี่ แก้ท้องเสียนะครับ แก้ปวดเอ่อแก้ประดงแก้ท้องเสียนะครับบำรุงร่างกายนะครับขับปัสสาวะ นะครับ ยอดของเหล้ากินเป็นผักก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กินเป็นเมียงกินเมียงพี่น้องเขาเอิ้นกินเมียงมาภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นกินเมียงเนาะเอาไปกินกับตำมดแดงนะครับเพราะว่ารสชาติของเราฝาด กินกับเมียงมดแดงนะครับเมียงแม่มดแดงเมียงแม่เป้งนะครับกินเป็นผักลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่คือ ต้นไส้ตัน นะครับหรือต้นโมกเครือหรือต้นไส้ไก่ก็เอิ้น นะครับ มีสรรพคุณทางยา รสฝาดของเรานี่แก้ท้องเสีย นะครับขับปัสสาวะใช้บำรุงกำลังนะครับ แก้ประดง นี่คือ คุณสมบัติพิเศษของ ของเครือใส่ตันนะพี่น้อง นะครับ ก่อนจากกันพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อกดกระดิ่งนำพี่น้อง เพื่อท่านที่บ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์คลิปอันเป็นสาระในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวกระโปพร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม